สวัสดีครับ ผมปู่เยี่ยมพารวย มื้อนี้ก็สิพามารีวิวนะครับ ของหลวงพ่อปราจีนอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ตัวเลขมันหลาย มันยาวนะครับ ผู้ลางคนอาจจะบอกว่าบ่ฮู้จักสิเลือกเอาโตใดนะครับ ปู่เยี่ยมสิบอกเคล็ดลับง่ายๆครับ ปู่เยี่ยมไปเฮ็ดคลิปติดตามมานี่ หม่องใดมันออกซุงวดซุงวดนี่ เป็นเลขล่างตลอดนะครับ ตามมาเลยครับ เอา ชมป่าชมดงไปสักก่อนครับ เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปกัน ดงเหี้ยครับ เป็นป่าที่เขาเจ้าบ่ทันได้ถากได้ถางนะครับ เป็นจั่งซี้ล่ะ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์สาวาสิ่งนะครับ ขาวๆนี่แม่นหยัง รู้จักกันบ่ครับ มันแม่นหยังขาวๆนี่ครับ อันนี้ก็เป็นเห็ดชนิดหนึ่งแหละครับ มันเกิดอยู่กอไผ่ กอไม้ฮวกนะครับ ฝั่งทางนี้ก็เป็นทุ่งนานะครับผม ตามมาเบิ่งทุ่งนา โอ้ ไกลลิบนะครับ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าทุ่งนาแพงนะครับ เขาเจ้าหว่านเอาแถวนี้ครับ มีดอกไม้สวยๆให้เห็นนะครับ มันเป็นดอกหยังล่ะครับเนี่ย โอ้ ดอกสมุนไพร อันนี้เป็นยาคือกันครับเนี่ย ดอกแดงๆอยู่นำป่ากำลังออกครับ แต่ว่าผมฮู้ว่ามันเป็นยาสมุนไพรตัวหนึ่งล่ะนะครับ ดอกอีหยังเนาะ ดอกนมๆนี่ล่ะ มันมีหยัง อีหยังก็ล่ะ จื่อก็บ่ได้ละ นมสาวก็บ่แม่น เอา ดอกหยังก็ซ่างมันเถาะ มาเบิ่งเลขของปู่เฮาดีกว่านะครับผม อ่ะ ตามมาครับผม ตามมา ตามมา โอ้ เป็นป่าปกรกครึ้มไปนะครับ นี่ก็ป่าไผ่นะครับผม ป่าไผ่ พาไปเบิ่งเห็ดจักสองดอกนะครับ อันนี้เป็นเห็ดหลินจือป่าครับ เห็ดหลินจือป่า สีงามเลยเด้อครับ ว้าว น่าดูชมหวานหนึ่งนะครับเนาะ นี่ก็เป็นกอไผ่แล้วครับ กอไผ่เหี้ย นะครับผม ตามมาเบิ่งครับ นะหลวงพ่อปราจีนโค้งสุดท้าย นะครับ ตามตัวเลขหลวงพ่อเนี่ยรู้สึกว่า มันสีหลายโตนะครับเด้อ ผมได้ลงไปแล้วล่ะ3 โตก็มี2 โตก็มี จักสิจับเอาหมองได้นะครับ FC แฟนช่องก็สิงงๆกัน นะผมสิพาจับ นะครับจับเอามองนี่ครับนี่ จับเอามองนี่นะครับ8 7 2 4จับใส่กันโลดส่วนมากเข่าล่าง ผมสังเกตมาเข่ามา3 งวด 4 งวดแล้วครับ ขั้นเขียนเป็นเลขก็สิประมาณนี้แหละครับ72 27 84 48นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้เบิ่งนะครับเด้อ พักสายตาไปมุมนั้นอย่างน้อยครับ จะเขียนให้ดู ว่ามีตัวเลขอะไรบ้าง ปึ๊บมา72 82 74 84ประมาณนี้แหละครับ ส่วนมาก เลขหลวงพ่อเป็นเลขล่างนะครับผมมักตัวนี้ผม มักตัวนี้นะครับ เอางวดก่อนนะครับงวดก่อน วันที่16 เดือน 7 ปี 64นะครับนี่งวดก่อนนะครับ ขั้นเขียนออกมาที่ได้ตัวใดนะครับ70 71 90 91 นี่เลขมันออก 70 นี่ครับงวดผ่านมานะครับ งวดนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ให้แฟนช่องพากันพิจารณาเอาตรงนี้แหละครับ เลขสี่ตัวของหลวงพ่อนี่ คันตามหลวงพ่อนี่พอสิไปจับเลขลอตเตอรี่ได้อยู่นะครับ เลขบ่หลายหางนะครับ คันที่เขียน 72 74 82 84 เอาตัวใต้มาใส่ตัวเทิง หรือสิเอา 87 อีกตัวหนึ่งบ่ครับ 87 78 สิหลายตัวโพดเนาะ อันนี้ก็ยังเอาแต่เท่านี้ บ่เอา 79 งวดก่อนก็ถืกเด้ครับ เลขล่างเพิ่นนี่ถืกประจำ แต่ว่าเลขเพิ่นเขียนเข้าคู่ บางเทื่อเพิ่นก็บ่เขียนนะครับ บ่เข้าก็มีนะครับผม แต่ว่ารู้สึกว่างวดนี้หลวงพ่อจะมัก 3 หลายนะครับ แต่ว่าออกมาคือเลขผมมัก ผมจับเลขคำนวณก็ส่วนมากหลัก 3 สิมาอยู่หลักหน่วยหลายนะครับ หลวงพ่อเพิ่นเอาหกตัว แต่ว่าที่ผมชอบใจแท้ๆ ก็ตัวนี้แหละครับ 73 03 53 63 ไปนี่ละ คันมักแท้ๆ ก็ 03 ก็มักครับ 93 ก็มักนะครับผม แต่ว่า FC แฟนช่องก็ให้เอาตัวเลขสี่หลักเพิ่นนี่มาเป็นหลักโลดครับ อาจจะซื้อบนล่างไว้ก็ได้ อาจสิมาบนก็ได้ แต่ว่าปู่เยี่ยมสังเกต 3-4 งวดย้อนหลังนี่ เป็นเลขที่เข้าแต่ล่างมาครับ ตลอดเลยนะครับนี่ เข้าแต่ล่างมานะครับ กินง่ายๆ เลขหลวงพ่อบ่ยาก ให้มาแล้วสี่ตัวจับใส่กันเลย แต่ว่าหลวงพ่อว่ากอดกันมาได้ละโยม ว่าซั่น <laughs> กอดกันมาได้ หลวงพ่อก็เลยมัก 824 แหละครับ 824 724 บ่มีบ่ 824 428 814 นี่ หลวงพ่อมักพระเอกของเรานี่ นี่ครับ นี่เห็นบ่ 428 814 นี่ละตัวพระเอกเราก็ว่าอยู่นะครับ แต่ว่าตัวเลขมันหลายทั้งนี้ทั้งนั้น FC พากันมาจับเอานี่โลด จ้อๆ นี่ครับ ใกล้ๆ นี่ นะครับ 72 82 74 84 เอาตามงวดนี้ลองเบิ่ง งวดหน้าค่อยตามกันอีก เอามื้ออื่นตัดสินกันนะครับเด้อ สิมาได้บ่ เลขตัวนี้นะครับ ครับ ปู่เยี่ยมพารวยก็พามาชี้จุดให้เห็นจ่อๆ นะครับ ให้ตัวเลขชัดเจนของหลวงปู่ปราจีนนะครับ วันนี้ไปถ่ายทำดูก็เห็นข้อสังเกตก็เลยมาเว้าสู่ฟังนะครับ เอาเนื้อๆ น้ำๆ มาสั่น เอาชัดเจนให้แน่ปู่เยี่ยมมาสั่น ไผก็ได้ อย่าเว้าหลายยายห่างแล้วอย่าซี้ไปหลายโตหลาย มันบ่มีโตสิเอาว่าซั่น ผมก็เลยหาแนวทางสรุปจ่อๆ นะครับ เอาหม่องแข็งๆ หลวงพ่อนี่เอาหม่องใด เอาหม่องนี้แหละครับ เลขสี่โตเพิ่นจับกันมานี่แหละ ลูกศรผมเปลี่ยนไปอันใหม่เนี่ยครับ ผมเขียนทั้งสี่ทิศเลย ซี้ใส่สี่ตัวเลย ซี้ใส่กันจังซี่ล่ะนะครับผม เขียนใส่กันทั้งเทิงมาใส่ทั้งใต้ถืกโลดนะครับ นะ ปู่เยี่ยมมีส่ำนี้แหละครับ ทิ้งท้าย ทิ้งท้าย ของปู่ปราจีนนะครับผม เทียบกันเบิ่งนะ ให้เห็นชัดๆ ถึงสองงวดเลยครับ งวดก่อนตัวใดผมจื่อบ่ได้ งวดวันที่ 1 เดือน 7 ปี 6 พ.ศ. 64 เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ปู่เยี่ยมกล่าวคำลาสวัสดีครับผม กับตัวเลขหลวงปู่ปราจีนนะครับ สรุปเอาเจาะๆ เอาซอยกดไลค์กดแชร์ให้ปู่เยี่ยมแหน่เด้อครับ ติดตามไปเรื่อยๆ อย่าฟ้าวเบื่อกัน มีแนวดีๆ จบๆ งามๆ ก็สิเว้าสู่ฟังนะครับ มันหลายหลากมากมายแท้ๆ นะครับ ตัวเลขเนี่ย ติดตามครูบาอาจารย์มาจนเฒ่าจนแก่ อันใดดีก็จื่อเอาไว้ซะแล้วครับ อันใดบ่ดีก็ลืมๆ ไปก็มีหลาย กล่าวคำลาสวัสดีครับผม อยู่ดีมีแฮง เข้าปังๆ นะครับเด้อ ผู้ใดก็ได้ ลอตเตอรี่ก็ได้ สวัสดีครับผม